ฝนตกมาอีกแล้วทุกคนตอนนี้มันกำลังค่ำกำลังมืดแล้วเนาะ ลิ้นเบิดมือเบิดเว้นแต่ทรงสีลิ้นแห้งอยู่บ่จักเบิดคืนสอดแจ้งบ่จักตอนนี้นะเนาะ ข่อยสิเมื่อขายตลาดได้บ่เด้บัดที่นี่สบายดีสบายดีตอนค่ำเด้อทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องสาววันลั่นทุ่งเด้อ บรรยากาศยามมื้อแลงอยู่เทิงเถียงนะกำลังพากันเตรียมของขาย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ามีอีหยังแหน่ เบิ่งเอิดเอิดมาแล้วก็อยากเศร้าแล้วก็เอิดเอิดมา คืนนี้สิเป็นคืนที่สองคืนที่สามแล้วฝนตกแล้วเนาะ ไปแล้ว แล่นวิทย์แล้วจากจากนะ บรรยากาศเถียงนาหน่อย ขึ้นไปทางเทิงนะว่าแม่นลี่ให้ความหก กำลังวนเห็ดแนวกิน เตรียมไปขายตลาดมื้ออื่น นี่ มื้อนี้เสนอเมนูหมกไก่ใส่หัวปีเด้อทุกคนอันนี้สิเป็นหมกไก่บ้านเนาะ สมในแม่ยายรุ่นเพิ่นอันเอามะขามหน่อยอย่าโฟกัสเล็บเราเด้อเรากวนขาม
โอ้ยมันบ่ได้ออกสีได้อเห็นว่านี่ก็เมื่อยทูแล้วมันบ่หลอด
มันมันบ่แม่นว่าดำโจกขี้ตม <laughs> ดำน้ำขาม
อย่ามาหาแย่งขากไร
อุ้ยไฟไหม้ไก่เฮานี่ทุกคน
แซ่บคือก็ ว้าตัวเป็นตาแซ่บเลยบาดนี้
แล้วก็คนเลคนเลเข้าไปทุกคนก็คือใส่บอกสวรรค์ว่าอันนี้มันมกปีแล้วบ่แม่นมกไก่ว่าซั่นมันทันได้ยุบเนาะ
โอ้ยบาดมันชุกลองเบิ่งในสิเห็นปีนะ
ปีหัวเดียวต่อไก่ตัวหนึ่งเด้นี่นะเนาะ
สิมกปีหรือว่าสิมกไฟตู้
ใส่ผักอีตูหลายๆค่ะเสียบซ้อนหมัก แล้วคิดว่าลูกค้าก็ต้องมักเนาะหอบอาทิตย์นี้ก็คือพากันหมกไก่บ้าน
เบิ่ง เฮ็ดให้เขาติดใจกัน
ลองเบิ่ง แต่ที่จริงนะหลักๆนะคือซ้อนหามักกินหมกไก่ใส่ปีหรือว่าใส่บุญสอกบุญเฉินมักเนาะ ก็เลยอยากเฮ็ดขาย ก็เลยชวนอีแม่เฮ็ด
โอ้เสียแต่พลสิโตคำแหน่ก็อย่ามันยืมจอกใหญ่ไปจึกสิโลด
เดี๋ยวรอลุ้นนะจ๊ะว่าเราจะได้ขายดีไหม
สิได้แต่เต้นบ่เป็นเรื่องกลางเต้นแห้งคัก
นี่ ฝีมือแม่ใหญ่รุ่นจ้า ปรุงผงนัวอายิโนโมโตะทุกอย่างเรียบร้อยเนาะ
ทั้งลูกดีทั้งผงนัว จ้าตัวหอมพออีตูทั่วบนขนาดบ่ทันชุกยังเป็นตะยากเลย
ก็เสร็จ อืม
ไปเจอกันที่ตลาดเด้อพี่น้องพะอยากมกไก่ยายรุ่น
<laughs> ฝนก็ตกมาโลกโปกเปกพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ใส่หัวสิงไค มกละซาวบาทหั่นมกบักใหญ่เนาะ หนึ่งไหทุกอย่างคือพร้อมกินเลยน่ะ นี่จ้า แต่ว่าขันคนปกติทั่วไปเขาเจ้าจะขายประมาณ เริ่มต้นราคาสามสิบบาทเนาะเพราะว่าไก่มันก็เป็นไก่บ้านหั้นนะแต่ว่าอันนี้มันไก่เฮาเองเด้ อ่ะ
ที่มีใช้ไฟตู้ก็ได้
มันแท้น่ะเอามาอันเด็ดไว้แล้ว
ปกปากมันเนาะ
อืม ซ้ำมันแหละพอดีหอม ทางหลังบ่จักกระสอบข้าวกระสอบหยัง ก็สิประมาณนี้เลยค่ะ
โอ
หกหก
้ยเถียงเนาะบ่มีบ่อนอยู่มันก็หกแน่เด้
นี่ ยิงขึ้นได้ไหมโอเค
แม่ว่ามันสาว
ยี่สิบบาท มื้ออื่นมีปีกไก่นำเนาะ ปีกไก่หอบนี่จะตกปีกละสิบห้าบาทพี่น้องตอนนี้เฮามาร์กไว้อยู่ อีกประมาณจักหน่อยพวกเราจังสิมาเสียบเนาะ โอ้ย อยากแต่คือสิแซ่บ ยามเพิ่นเฮ็ดขายแต่ละเทื่อน่ะปื๊ดโถ แต่ละอย่างน่ะมีแต่อยากกินก่อนได้กินก่อนจังขายได้ซุมข่อยนะ แต่คนอื่นน่ะเขาเจ้าขายก่อนจังกินเนาะ เวลาหาหยังมาได้ก็เฮือนเฮาหาอย่างเส้นเป็นเห็ดเป็นหอนก็มีแต่กิน แต่บางคนที่หาขายก็คือหามาได้เท่าใดก็ขายเนาะ เขาเจ้าหั้นขายม่วนขายดี อีแม่ได้จักอย่างแนวไปลงตลาดนะ
จ้ะ เขาซื้อไปสิเบิดเลย
ทันได้ฮอดตลาดซ้ำลูกค้ามานำซื้ออยู่เรือนหว่างค่ำนี่ก็เนาะ
เอาในใช่ไหมก่อน
ร้อยกว่าจนประมาณ ร้อย เกือบเกือบสองร้อยบาทน่ะ แล้วของขายมันหั้นมีแต่ ซาวบาทสิบบาทไปสิ จนสิเบิดแหละ เพราะว่าอาทิตย์นี้ ได้บ่หลายอย่างปานใด
ปลูกบ่ทันแล้ว
ว้าว เดี๋ยวสิให้เบิ่งของขายเนาะ จักหน่อย อันนี้สิเป็นของขายอีแม่พี่น้อง อาทิตย์นี้มีบวบ ป๊าด บวบหันมีแต่หมากใหญ่แท้ซ่อนไปเก็บอันยอดมันซุมื้อได้มาซุปนะเนาะ คือจะว่าบ่ได้หลายปานนี้เฮาคิดว่าเจ้าสิได้ประมาณสองมัดแม่ บัดแล้วเก็บมาเพราะว่าได้สี่มัด อันนี้ ซาวบาทพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ปีนี้นะบวบอืดอืดเด้ ในตลาดบ่ค่อยมีผู้ใดขาย อาทิตย์วังยานี่ก็บ่ได้ฮอดตลาดซ้ำเนาะ เบิด เอาไปลวกกินแซ่บๆหวานๆ ยี่สิบบาทจ้า อันนี้แตงเก็บหลายหอบแล้ว อยู่เฮือนเขาเจ้าก็มาซื้อทุกมื้อแล้วมันก็ วังค่ำเขามาซื้อก็เลยได้แต่สามถุงเนาะ นี่ อันนี้ซาวบาท อันนี้สิเป็นแตงไทยพี่น้อง เออ อันนี้นะหมักแตงจริง อันนี้หมักแตงกัว ส่วนหมักแตงจริงนี่ก็คือ พี่นายเหมาเบิดแล้วจ้า ของแม่ยายลุน เพิ่นน่ะ มันมีลูกละซาวบาทเนาะ อันซี่ใหญ่ๆนะซาวบาท และหน่วยน้อยก็หน่วยละสิบบาท แต่พี่นายเราให้หน่วยละสามสิบผู้ใดแม่เราให้ติปเจ้า ให้ติปคนขยันเราเลยให้หน่วยละสามสิบบาทไปเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นายขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเบิดไปแล้วอันนี้เนาะ เล่าเมาให้ซ้อนหันไปผ้าแล้วก็ อัน ใส่ถุงยางเฮ็ดเป็นของแถมให้ลูกค้ามื้ออื่นเนาะ มีซ้ำนี่ดอกกระเจียวกะอีแม่เก็บออกมาสามมัดเขาจะมาซื้อฮอดเฮือนเบิด บ่ได้ลงตลาดตะลีซ้ำ ยังบ่เบิดเด้อบ่ได้มีแต่หมากไม้หมากตอกยังมีขนมนำพี่น้องอันนี้สิเป็น เป็นหยังก็บ่ฮู้มันก็เป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้ นี่ส่วนบ่ฮู้ชื่อมัน
ผักกับซีมันแน่เจ้าก็เฮ้ย
กล่องละเท่าใดนี่นะ
เป็นตะขายอยู่
กล่องละยี่สิบบาทจะแซ่บแซ่บกินแล้วก็เบาหวานขึ้นมาบัดนี้ <laughs> มันหวานจริง แต่ว่าแซ่บเอาทุกอย่างนี่นี่คือราคายี่สิบบาทเบิดเลยเนาะเค้กนี่นะมีหลายหน้าเค้กจิ๋วอันนี้ขายดีทุกอาทิตย์ ตั้งแต่ไปลงตลาดเป็นนี่ก็คือไปลงทุกอาทิตย์เนาะเบิด อย่างหน่อยก็เลือกกลับมาบ่เบิดก็ ยังอยู่กองหนึ่งสองกองสินะนี่อันนี้อาแซ่บ หวาน ยี่สิบบาทอันนี้ของสาวแสงจ้า ยามมื้อเช้าสิมีพระบิณฑบาตนำสงสัยมื้ออื่นสิได้เอาอันนี้แหละไปใส่บาตร เพราะว่าพระในบ้านนาห้อยปัง
หมกไก่ใส่เผ็ด
เพิ่นบิณฑบาต ยามเข้าพรรษาเนาะทุกมื้อ
ใส่ในสักมก มกหนึ่ง
ดีเด้อเฮาว่าเนาะ
ใส่ตาล กินเลยตาลน้ำเลย
เพิ่นก็บิณทุกปีหั้นแหละ เที่ยงเฮาก็แบบรี เงินก็พู้นแหละมีแต่ของขายเฮาย้ายแต่หัวคันไดเฮือนผู้ขึ้นมา <laughs> อีแม่หาเงินลูกเต้าหาเงินชวนอีพ่อกำลังเฮ็ดกินแลงจ้าเพิ่นสิตำมักแตงส่วนหันปิ้งเนื้อไก่ไว้ให้เพิ่นเลยแหละ
กันแล้วเออเนาะหาเงินค่ะ
อ่า
บ่ช่วยกันมันสิได้
ช่วยกัน ลูกเมียหาเงินเบิด พ่อก็เลยเฮ็ดกินแลง มื้อนี้ปิ้งซี้นไก่ปิ้งเนื้อไก่ กับปิ้งนมหมูไฟลุกวาบๆอยู่เตาโอ้ยไปเบิ่งก่อน
แต่ได้หสิบสามปุ๊
นี่เฮาค้างไว้เรียบร้อยจ้าซ้อนลืมถ่ายชูเบิ่ง
สิถ่ายเฮ็ดบ่เก่ง
ตืดๆสั้นลุ่มพูนสิหลายเนาะ ทั้งเบิดหั่นได้สิบสองหมก นี่ เด้อพี่น้องอาหารแลงอันนะสิมีอันปิ้งซี้นไก่กับปิ้งนมหมูเนาะแล้วกันตำมังแตงอีพอ สมผักแม่ยายลุ้นเออแนวเพิ่นขายอันนี้ซุปผักข่อย ทุเรียนจ้าแจ่วเผ็ดดิบมามากินข้าวแลงนำกัน มีแต่แนวเป็นตาแซ่บขนาดคันยามมื้อแลงเฮ็ดกินแซ่บแซ่บข่อยสิอดข้าวมื้อใดก็ได้ แต่ข่อยก็กินจากปกติก็คือกินน้อยลง เนาะ
โน้เขาติดมา
กินผักสองมื้อแล้วที่กินแบบว่า ยามมื้อแลงกะ
สบายดีจ้า มาเด้อมากินข้าวแลงเลยจ้า
ยามมื้อแลงข่อยเฮ็ดลวกผัก ซุปผักแล้วก็ต้มไข่มื้อนี้บ่ได้ต้มฮอดไข่ซ้ำ เดี๋ยวมื้อนี้กินกับอันเนื้อไก่กับซุปผัก โปรตีน มันก็เออก็พออยู่ได้คันเราแบบว่าบ่กินข้าวแล้วเราต้องนอนไวเด้บัดนี้คันเราอยู่ดึกๆแล้วมันสิเฮ็ดให้เราหิว
แซ่บแท้แซ่บแท้
หมดเรื่องสองพัน
อิหยัง
ผม
นมนมนมมันนัวอยู่แม่ เจ้าซิมเบิ่งดูนมหมูค่ะ ปิ้งแหมๆใหม่ๆเลยจ้า
น่ากินจังเลย กินแน่ อะไรอยู่
อืมค่ะ
บ่ได้ใส่ฮอดงา ตัวปิ้งกินเองลืม งาขาว
อืมหอมเนาะ อืมกรอบ พอดีคำ เผื่อคนอิ่มครับ
แต่ว่าเทื่อนี้น่ะก็คือพยายามว่า
เฮ็ดทานเฮาเฮ็ดเพื่อหมู่เอาเถอะ
เปลี่ยนวิธีการหั่นก็คือซ้อนหาอยากให้มันบาง เพราะว่ามันสิคันมันบางเราสิล้างแป้งแล้วมันสิออกเดะคันเราเฮ็ดตอนหนาแล้วมันสิมีกลิ่นของน้ำนมอยู่ใน อยู่ในอันตอนนมหั้นน่ะเนาะคันเราเฮ็ดบางแล้วเออเราล้างแป้งกลิ่นน้ำนมมันก็สิหายไป แล้วก็ตัวใดที่เป็นแป้งหนาๆค่ะ ก็คือหั่นบางกว่าเก่าแต่ว่าปริมาณอิหยังก็คือใส่ส่ำเก่าพี่น้องบ่ได้ลด หั่นบางบางทีก็อาจสิใส่ เจ็ดแปดชิ้นหรือว่าเจ็ดแปดตอนขึ้นไปก็ได้เนาะ
อะไรอยู่
แต่ก็บ่ได้หั่นน้อยก็หั่นส่ำเก่าเพียงแต่ หั่นบางหั้นนะปกติเราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเป็นก้อน ขายปีทำอิฐแฮ่ง หนาเท่าใดก็บ่ว่าเฮ็ดโอโลเอเล่หักตอนนั้นมันถูกแรงเดะปีแรกที่สวรรค์ขายนะ ปีต่อมาขึ้นราคาบ่ให้เว้า
พอแพงนะเมื่อ
อืม ปีนี้อีกแต่ว่ารอบนี้หาสั่งมาน่ะก็ได้ถูกลง สั่งมาซาวกิโล ยังเหลือห้าโล นมค่ะ เอาไปขายอาทิตย์ละห้ากิโลเนาะ แต่บ่รวมอย่างอื่น อาทิตย์นี้น่ะ นมห้าโลแล้วก็ปีกไก่สองกิโล เป็นหกเจ็ดโล เพราะว่าตลาดตะลีก็บ่ได้ออกไปฝนตกตลอดจ้าขายส่ำมี
เออทางแบบพอดีมือ
อืม เปื้อนเปื้อน แบบซ้อนถ่ายให้เบิ่งเมื่อวานตอนที่ข้อยไปเอาข้าวปุ้นหั้นเดะ
นี่นะเพื่อนนี่นะเพื่อนจะรวยเพื่อนให้
บรรยากาศแบบนี้นอนม่วนม่วนยามมื้อเช้าหั้นบ่อยากลุกเดะซุมเจ้า อืดอืด เราผัดตื่นเช้าเดะคันมื้อใดตลาดต้องตื่นสามสี่โมงเช้า
อดเอา มือเดียว มาถึงนอน
สี่โมงเช้านะคะ
เดี๋ยวมันเลยเดี๋ยว
กินข้าวอาบน้ำนอน
ห้องมัน
ชิมดูปีกไก่นะ หากตอนนั้นน่ะมักแล้วบ่ทันได้ดนแล้วย้านแบบว่าเครื่องปรุงมันอาจสิบ่ทันได้เข้า
มันเป็นคืน
แต่ว่าเวลาเราเฮ็ดหั้นเนาะ
มันแต่ว่า
เราสิบ่ให้มันเค็มจัดหั้นนะ เคยผิดพลาดเทื่อหนึ่งตอนนั้นคือแบบเค็มแรง แล้วก็จากนั้นมาก็
จางใส่โปรเคน
อืม แต่อันนี้คิดว่าอยากจางจางหน่อยหนึ่ง
มันกำลังจาง
แต่คันหวานนำหน่อยหนึ่งน่ะได้
ก็พอดี แล้วพอ คือเสีย
เป็นประเภทปิ้งหั้นเนาะ ให้มันหวานอันหนึ่งมันจะชูแบบหวานนัวๆหั้นนะ ก็บ่ถึงขั้นว่าหวานเจี๊ยบแบบบ่แม่นหวานแบบหมูปิ้งเด้พี่น้อง อ๋อมีหมูมีหมูปิ้งนำมื้อนี้ มื้ออื่นแม่ลืม ซื้อหมูปิ้งมา
มันใส่มันใส่
ที่จริงน่ะอยากปิ้งแหนมขายแต่ว่าแหนมหาเขาเจ้าไล่ให้
มันแพงมันแพง
ซื้อมาสิบบาทแหละ ก็คือบ่รู้สิขายเท่าใด คันเราไปขายสิบสองหรือสิบห้าก็บ่มีคนซื้อก็เลยบ่เอาเนาะ
ขายสิบห้าเขาเพราะว่าแพง
อืมหาอ่าน
พอดีแซ่บอีกค่ะ พอดีงามบ่เค็ม
ปีกไก่นะ อืม แต่ว่าปีกมันกับเนื้อมันน่ะเรามักคนละเทื่อได้แม่ เนื้อน่ะพอดีเนาะพ่อ โอ้ยทุกคนไปหากินข้าวก่อนเด้อบัดทีนี้เนาะคลิปนี้ซันก็คือสิลาไว้ก่อนพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งก็คือมื้ออื่นเดี๋ยวรอลุ้นว่าเราสิได้ไปตลาดบ่ฝนสิแรงส่ำใดเนาะสิขายดีบ่หรือจั่งใดโปรดติดตามพรุ่งนี้นะคะ
ขาย
ไปแล้วสบายด
ขายแค่สลาแหละสวัสดีจ้า
ี ขอบคุณพี่นายมากๆเด้อที่อุดหนุนแม่ใหญ่
บ่เอาจ้องมาเลย
จอกไงครับจอก
หลุน
อืม
นะ
เปิดปฐมฤกษ์ให้ตั้งแต่อยู่เรือนเนาะแหกแม่มาน
ไปบุญจะเมื่อจะซื้อเอาบัตรกองไง
ได้หาเลย